สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับ บ้านกช รังสิมันตุ์ครับผม เอ้ยครับผม สุดยอดครับ พุ้นนะ พี่น้องมาต้อนรับแบบคักเลยครับ
เออ สิไปใส่อยู่จักเป๊กหนึ่งอะ น้ำเปิดไว้เหรอฮะ
สวัสดีครับ
เหลือ 40 บาท
ว่าสิเอาเหล้า น้ำเจ้าหน้า ฮะ คือว่ามาหลายคนลูก พระเจ้าอยู่ในรถมาเนี่ย
เอ้า เกิบไปไสอีก
เกิบอยู่เทิงรถ สิเป็นหยังก็ย่างไปรถอะ ครับ บ่ได้ยากนะครับ โอ้
อยากมาพี่น้อง
โอ้ย
ม่วนได้หน่อยหมอลำ
ครับ
สวัสดีครับ บัว ใส่ยัง โอ้ย พี่น้องเพิ่นต้อนรับอย่างดีเลยครับ สวัสดีครับ
ไปเบิ่งพระเอกครับ
แม่ สวัสดีครับ พี่เปากับอันนี้กำลังมา
พากันเล่นอยู่ไสล่ะเมื่อคืนนี้
อยู่ศรีครับผม
โอ้
โอ้ อยู่สุวรรณ อยู่สุวรรณ
สุวรรณ
ก็เลยมา มันไกลที่
แม่นครับ มันมื้อแลงอยู่เขืองในครับ
โอ้ ไปเบิ่งพระเอกมันก่อน
นั่น น้องเจียวหยัง น้องบ่แจ้งเอาเลยบ่
ร้านเก่าร้านเดิม
ครับผม
บ่มาจั่งใดเพิ่นขาไก่ไปถ่าลูกถ่าหลานเบิดคืน
อ๋อ มีน้อยอะไรเหรอ มีน้อย 2 บาท ของตา
พู้น
เราเอง
บรรยากาศอบอุ่นครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถ่ายพี่เปาแม่นบ่บัดนี้
พี่เปา
เพิ่นมาเพิ่นฮอดไสล่ะ
โอ้ทำไม
สวัสดีครับ
ครับ มันขอบคุณน้อยเด้อ
รอเบิ่งพี่เปานะครับว่าจะมาฮอดแล้วบ่
มาเร็วเร็วเร็วโรงเรียนสิขึ้นว่า
โอ้ไปโรงเรียนแต่เช้าเนาะ
ก้อนเกียนตัว มามามา
เมื่อคันนี้บอกรถผิดปล่อยไหม
บ่แม่น
ไปไกลเด้อ
ที่หน้าน่าจะ
เพิ่นว่าเพิ่นฮอดไสซั่น
6 นาทีอะ6 นาทีหอด
คนไกลเออ
อ้าว
อันเด้พูด
ไปทราบพุ่นเฉยพี่พี่พี่
จอดพุ่นละ
เอาไปก็ไปครับคุณ
อยู่พี่อยู่พี่
ยังครับอันมีข้างรถตู้แล้ว
นี่ครับ มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฟิล์มขับรถ ฟิล์มขับรถต้องให้พี่เปานอนแถวนี้
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใช้จีแต๋วดิ โอ้โหว่ามันมาเอาบุญนะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาแบบหลายเลยครับ ญาติพี่น้องแตกสวดสวดครับ
ไปไหนบ้าน รถเป็นไหน
สาวน้อยแล้ว
เป็นจั่งใด
เป็นยังไงเจ้าเป็นยังไง
ไข้บ่ทันโอ้ไข้นั่นเซาแล้วเด้อ
บอกให้ใคร บ่แต่ง
บ่มีไผแต่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คือนี่ขวดเหล้าขาวมาต้อนรับอีแท้
เฮ้ยเดี๋ยวมากักเดียว
คนละยี่ห้อเด้
อันนั้นก่อน
เราคนละยี่ห้อ
แม่นปะ
แม่
มันต้องสีเขียว
อ๋อสีเขียว
นั่น
ถ้าจะดีต้องมีซอยจุนะ เฮ้ยลืมออเดอร์ซอยจุไปอ่ะ ตอนนี้ซื้อทันไหม
ยาอุบลแซ่บเด้อลูก
แม่สวัสดีครับ อันไปซื้อซอยจุดูนี่ทันบอ ไก่บอแม่ไก่บอ บ่ไก่เดี๋ยวไก่ไปซื้อเลย
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เปียวอันมัดข้าลาคือเต็มตาอยู่
เบอร์แกสิเสียที่มหาไทยจะมาอยู่
กับจีแคท อะ
อู้แต่เย็นดีมากเลยอ่ะ
ไอ้กระทายอยู่ ไอ้กระทายอยู่เมีย เออ ปวด เอามาแล้วเว้ย
แปดคลิปว่าท่านได้อัพจะอันอยู่
นกไม่ได้ใช้นี่นกไม่ได้ใช้
ไปซื้อเลยนะครับจากโลหนึ่งกับพอนะครับ
มันเป็นนก
เป็นอย่างผู้ใดเอาเปียวถือไว้มีประโยชน์หน่อยโอ๊ย
นี่นั่นโอ้ย มีประโยชน์อยู่บ่นี่
มีว่าถั่วว่ารถมาได้เต็มผมได้ยังอยากอายได้บ่นี่
เออ
รู้ว่าเหรียญเสือพวกกิน
โอ้ยโอ้ย
ไม่ ไม่จริงนะนี่
อันนี้มันจวดดีดิแก้ง่วงนอนได้
อ่ะพ่อสิหัวหน้าที่อายุเนาะ
อันนั้นเนาะให้เราซื้อรถเท่าไหร่วะ
เออนี่
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียวมันใจใส่หน้ากากสีเหลืองอีหยัง
ไปไงไป
คือจะเห็นจะ
ว่าแม่น แจก
เอามาจุโดยเฉพาะนะครับพ่อที่กินลาบ
แวบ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 
ไอมาสั่น
เอาตับ เอาตับนั่นด้วยพ่อ
จะมาไอ้ใกล้กันมันยังเป็นน้ำกัน
เอามาสองก็ได้
อันนี้ไอแบบ
เดี๋ยวก็เห็นไอ้ขาง
ลาบยังไปพวกกันสิกิน
ว่าไป เอออันนี้อันสูตรขี้มูกกัน
เออ
เพียงกันมอเตอร์ไซค์ห่าง สูตรขี้มูกเคยเห็นอยู่
อืม
เดี๋ยวชี้จะไปสัมภาษณ์แม่ว่าวันนี้ที่บ้านมีอะไรให้อีช เราไปดูที่ครัวกลางนะคะ
เดี๋ยวรับชม EP ต่อไปแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ